โอ้ เจ้าร๊อกกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครับ สายลั่นคันนี้ อยู่กับบาโจเลย เคลื่อนหนักครับ ปรึกษากันดูก่อนครับว่า จะเข้าทางไหน ครับสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มาวัดโจโมบ้าน
วีระชัยเจริญรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ วันนี้ภารกิจมาลากเจ้า FUSO่ หก เอ็ม หกสิบ นะครับ ซึ่งติดลมนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทำไม FUSO่ ถึงติดลมนะครับ ไปดูเลย
พอยมัว มือใจหน่อย สเปคทอยทอยไก่ไมโครจะไปบ้านได้จบ นี่เราทอยยั่วนะบัทอยนะบัททอยนะ ไปเรื่องนู้น ไม่นี่เนาะพออันนี้เนาะเราเนี่ยที่มันเวียมันเวียนเอลเวียนปากห้องเวียนมันเวียนมันเวียนเวียนเอล
อันดับแรก ขุดดินทำทางเข้ากันนะครับ เดี๋ยวขุดอีกจักหน่อยกัน
โอ้มาตายเลยมึง มาเลยเลยมา
ก่อนครับ แรงเนาะ มี โคกนะครับ มีหลวงพ่อให้มานะครับ
เย็ดเท่าเนาะ
ต้องขอ พระคุณอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวลอง ตีโค้งเข้ามาดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า
เลยเลยเลยโรดเฮ้ย
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
นี่เราเราเช่นโยนี่ขนาดนี้
นี่มีลำโพงแร่นะ เดี๋ยวลองเอาสเตย์มาดึงดูครับว่ามีความยาวเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเราเอาสเตย์ดึงดูนะครับว่า จะยาวไหม มันก็บางเกาะบ่
ได้
จนเบรกอะไร
ด้วยเจ๊เดือดไปจุนเนี่ย ไม่ไม่รกนเลย
<laughs> rồi bò cha đang khang thành cái đây bà cha rồi rồi. เดี๋ยวเราเอาดินไปเทก่อนนะครับครึ่งหนึ่ง ถ้าถอยเลยดินมันจะน่วมนะครับ เดี๋ยวถอยไปเทก่อน จะร็อกร้อยเก้าห้านะครับคนนี้ แม่ กระบะข้างนี้สูงนะครับ น่าจะห้าสิบเซนหรือเปล่า ดูดินนะครับอย่างน่วมอยู่เลย จะติดอีกหรือเปล่าเนาะ ดูดินนี่ น่วมนะครับ เดี๋ยวเทครึ่งหนึ่งนะครับ พอพอ เอา ไปเลย ทำมุกติ๊กเอาไปตั้งตั้งฮัน เอา ไปอ่ะ อ่าน ปักเลย
Nó đái ơ nó đái
เจ๊ถ้านอนได้จะนอนมันได้นะเรีย
nó đái cho đâu rồi
เอินรอบ้านนี่ หน่วยจัง จังแน่ง
จะพาไปฟังในก่อนจะนี่
นี่ก็อยู่ตรงคันซี่เลยนี่ ก็อยู่ตรงนี้ ก็ก็ได้ไงซวกอยู่ ก็ได้แกลักบ่ซวกตรงนี้
ตัวนี้ตัวนี้ผมมา
เออ นาวเสร็จบ่
วิ่งวิ่ง
นี่จางหัวแนบเลยบ้าน ลูกรมบางปุ่นมาจางหัวแนบเลยบ้าน
เป็นไปกูกู กูกู ตั้งมากัน ไปกูนี่กูกูเคยเอาไปตั้งกัน นี่เราเกียนหวย แล้วก็ แบบเลี้ยง
แต่เลยแต่เลย ติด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  ติด ติด พอ
แบ็คกว่าท่านเนาะ
เอาก้อยๆไปตั้งท่านนะ ติดติดติด โอ้ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ เดิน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  ใบอะไร เจียมใบเพลิง
ดูกระเจมาแล้วนะ
ตรีมือลูกเอากระแสหรอบ่
ล็อกมาเลยนะ
ฮะ
ต้องไปอันนี้เตอ
นะ
นี่
ได้โซ่ไปมัดแล้วนะครับ ไปขอหลวงพ่อมา
ดูไหนไอ้ไว้ฟังเจ้าเลย
เต็มได้เจ๊
ดูเยอะเลย เย็น
จำเบ็ดเบ็ดเดี๋ยวก็จะได้ไอ้นะ
เจ็บมาก เจ็บว่า แต่บางคุณใจโมสนี่ก็จ้องแนบไม่จ้องแนบอยู่ รออยู่สิ ครับในเยอะนี่ เฮ็ดเสียงอยู่โซ่เลยได้
คลางทรงเนาะจางจางมันตกนะ เวียเบ็ดเบ็ดเวียมันได้เลย
ที่เราได้
หรืออยู่เซ หรืออยู่เซ ลองลอง
เดี๋ยวเชือกมัดเอานะครับ
แต่นี่เน้น ก็คือเกิน
เออ
มาตะมุงติ๊ก ติดติดติด ติด ติดติด ติดติดติด ติดติด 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 ติดติดติด กี่ก้อยกี่ก้อย เอาตัวเลย ป่ะ มันเบิกเลย เชือกขาดเลยนะครับ ยกยกยกเอา เดินเดินเดินถ่ายหันถ่ายท่านถ่ายท่าน ถ่ายข้างกันโนกับถ่ายข้าง ถ่ายเด็ดถ่ายติดเจ็ดถ่ายติดเจ็ด ถ่ายติดบ้านเนาะ พอเอาตึงตึงติ๊ก เต็ดเต็ดเต็ด กี่ก้อยกี่ก้อยเต็ด อ่ะต่อดูต่อ เออ โอ้ ครับก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าคันนี้ติดเพราะอะไรย้อนไปดูคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ